สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนมือเปิดประตูรถฟอร์ดนะครับ นี้เราจะข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับพอดีว่าเราไม่มีรถ ที่จะมาทดสอบ แต่จะเอามาให้ดูก่อนนะครับว่าถอดว่ามันจะมีน็อตตรงไหนบ้างมันจะมีน็อตตรงนี้ ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ 1 2 3 3แล้วนะครับ แล้วก็ ข้างล่างครับ4 5ครับ มีทั้งหมด5ตัวนะครับ แต่ตรงนี้มันก็จะมี กาบมันแล้วก็มีตัวล็อกมันอยู่ตรงนี้ต้องงัดออกก่อนนะครับอันนี้เราข้ามขั้นตอนไปเพราะเราไม่มีรถให้ลองดู แล้วก็เราก็พลิกมาข้างหลังครับ นะครับนี่ข้างหลังมัน คนใช้ฟอร์ดจะรู้ดีนะครับว่า <coughs> ปัญหาของมันคือไอ้ตัวนี้ ชอบหัก ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีช่างบางท่านนะครับ เวลาเราซื้อมาใหม่เขาจะเชื่อม เขาจะเจาะเอาตรงนี้ออก ซึ่งมันเป็นวิธีการเปลี่ยนที่ผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือสมมุติว่าอันนี้มันหักนะครับ สมมุติอันนี้มันยังใช้งานได้ปกติอยู่ มันหักนะครับสมมุติว่ามันหัก ขั้นตอนการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ เราก็ถอดนี้ออกมาถอดมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ พลิกลงมาแบบนี้ครับ สังเกตดีๆครับว่ามันจะมี เดือยอยู่เห็นไหมครับ สลักอยู่ตรงนี้ กล้องไม่โฟกัส สลักอยู่ตรงนี้นะครับนี่สังเกตดูดีนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ จุดจะอยู่ในลักษณะนี้ นี่ครับ สลักมันจะอยู่ตรงนี้ช่วยถือให้หน่อย ถือแบบนี้นะครับสลัก ตรงนี้ ครับ ให้เรา ใช้นิ้วครับ งัดมันขึ้นมานิดหนึ่ง ใช่ไหมครับ เครื่องมือของเราก็ จะเป็นไขควงแบนหรือว่าเป็นที่งัดกิ๊บก็ได้ครับ เรางัดขึ้นมานิดหนึ่งให้สลักมันขึ้นมาเผยอขึ้นนิดหนึ่ง แล้วเราก็ ซูมเข้ามา เราก็งัดเข้าไปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ งัดสลัก เนี่ยเอามือดันดันนะครับมันจะ แข็งนิดนึงมันเป็นพลาสติกครับ เห็นไหมครับ ดึงสลักออกไป ดึงสลักออกไป นะครับ ดึงสลักออกไป เนี่ยสลักออกมาแล้วครับ สลักออกมาปุ๊บ ถ่าย นี่ พอสลักออกมาอันนี้ก็หลุด เห็นไหมครับไม่ช้ำ มันก็หลุดไม่ช้ำนะครับ เราไม่ต้องไปเจาะและเชื่อมนะครับ ไม่ต้องเจาะเชื่อมนะ ถ้าเจาะเชื่อมมัน พูดง่ายๆมันก็ไม่ทน นะครับ วิธีใส่ก็ สมมุติอันนี้เป็นตัวใหม่นะวิธีใส่ นี้มันจะมีสปริงสปริงก็ใช้ของเดิมครับซื้อใหม่มาจากศูนย์มันจะให้มาพร้อมสปริงเรียบร้อย วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ
เลี้ยวหัวเลย
แล้วก็ สปริงตั้งครับ สปริงตั้งครับ ตั้งตรงกลาง
นี่หัวทุบนี่นะ ทุบไปเดี๋ยวหัวเสีย
หัวเสียหัวหนึ่งเหรอ ไหน มันเสียเลยหรือว่ายังไง
เสีย
เสียไม่ออกเลยหรือว่า
เสียไม่ว่าเสีย
โอเค แล้วก็สลักก็เหมือนเดิมครับ แทงเข้าไปที่เดิมมัน ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับ ดันสลักเข้าไปให้สุด เห็นไหมครับ ใช้ ไขควงแบนก็ได้ครับดันเข้าไปให้สุด แค่นี้ก็ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวถ้ามีรถ เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ้ามีรถจริงๆที่ว่าปกติก็ลูกค้ามาเปลี่ยนหลายคันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามี รถเป็นคันเดี๋ยว จะสอนวิธีการรื้อการถอดให้ดูครับแต่นี่คือเราลัดขั้นตอน อยู่กับน้องช่างรามครับ <laughs> ผู้ช่วย ครับผม